สวัสดีครับ ผมบุ๊กกสิเดชนะครับ ผมจากทีม Shadow Eagle นี่ จริงๆ บุ๊กชอบเล่นกีฬาครับ เล่นแบบพอเป็นอย่างเงี้ยก็แบดก็พอเป็นบอลอะไรอย่างเงี้ยใช่ เปตองก็เป็นนะ อาจจะถนัดสุดก็คือบาสครับ เล่นตั้งแต่มัธยมแล้วก็เล่นกับเพื่อนจนแบบว่า เออ พอมีกีฬาสีหรือแบบกีฬาโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวแทนไปลง ใช่แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่ความเก่งเหมือนเดิมครับ จุดแข็งของทีมเรานะครับ ครบทุกอย่างครับ ก่อนอื่นเลย ขออวยยศก่อนก็คือหน้าตา หน้าตาดีทุกคนแน่นอน ความสามารถไม่เป็นรองใครครับณนนท์อ่าณนนท์นี่บอลเชลซีตั้งแต่เกิด จอร์จเวอาร์อันนี้แน่นอน ดูจากขนาดกล้ามแล้วก็เล่นบาสแบบเซียนมาก เป็นกัปตันทีมผมด้วยนะครับ อ่าแล้วก็นีโอแล้วกัน เป็นแบบสายแบบบัฟ บัฟจนอีกฝั่งหนึ่งนี่แบบหง่อยไปเลย ตัวจริงตัวจริงครับ จุดอ่อนเหรอครับ ข้อแข็งที่ผมพูดมาทั้งหมดก็เป็นจุดอ่อนของทีมเขาหมดเลยครับ <laughs> ขิงเกิน จริงๆ ไม่มีกลยุทธ์เลยครับ ใช่เราแค่มีความสามัคคีกันครับ แล้วก็เออนัดกินหมูกระทะ ท้องอิ่ม เราไม่ต้องไปซ้อม เราเก่งอยู่แล้ว ก็ฝากถึง Lightning Cheetah นะครับผม Cheetah มันจะเร็วกว่า Eagle ได้ไงครับ เจอกันครับ ฝากทุกคนนะครับมาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม Shadow Eagle นะครับผมหรือว่าใครอยากจะเชียร์ Lightning Cheetah ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ GMMTV Starlympic Big Match สุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่พวกเรา GMMTV ขนกันมาล้นฮอแน่นอนครับ เปิดขายบัตรแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ ทาง Thai Ticket Major นะครับ มาชมมาเชียร์มาเฮไปพร้อมๆกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ เจอกันครับ